อะไรอะเมื่อกี้ เมื่อกี้แคทเนสกับด็อกเดย์ทำอะไรเออที่อยากเอ้ยมือ
ตอนนี้ไม่ได้
เออเนี่ย
การอนุญาตและจดทะเบียนนะเว้ย
เนี่ยเอ้ย เดี๋ยวบอกก่อนว่า
มาตรงนี้ไม่ได้นะ
ไอ้ด็อกเดย์แคทเนสอะดูแชทดิมันเป็นคนไทยคน
กระเป๋า น่าจะมา คนเดียว
เนี่ยมันพิมพ์ไทย
ไม่สิสองคนเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเล็กหนึ่ง
ดู ว้ายเนี่ยคนไทยคนไทย นี่ไอ้แคทเนสเป็นตำรวจอะ
แล้วก็
เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันนะ
น่าจะคู่รักมาเก็บป่าแล้ว อะไรแต่ช่างมันฮะ
รีบ มา
คู่รัก
แล้วก็
วัน
เยี่ยมว้าวไม่โดน
ไม่โทร
นี่จะไป
ก็จดหมายหาย ใช้เวลาครึ่งวันน่ะ
ตุยคุณตุย บอยเฮ้ยแล้วมันทำอะไรกันอ่ะมันทำอะไรมันทำอะไรดูมันทำดูมันทำ
ผมมัน แล้วคนตั้งแคมป์มันหายไปไหนวันนี้
น่ะ ดูมันทำ
ไฟกระดับแล้วอะไรกันแล้ว
มันน่าจะไม่ได
มันต้องหนีไปไหนไม่ไกลหรอกก็ตอนนี้
้
มันจะโดนหมีขย้ำไปแล้วนะ
online date เนาะ แล้ว ด็อกเดย์แคทเนปอะ
แต่ช่างมันฮะโดนหมีขย้ำไม่ใช่เรื่องของผม
teamer ไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเมื่อกี้แคทเนปเป็นตำรวจต้องดูใน
ไป กลับเลยแล้วกัน หิ่งห้อยสวยดี
ดูว่าแคทเนปกับ
No camping
ด็อกเดย์เป็น
โอ้
ตำรวจอะ
ผมเพิ่งเห็นป้ายนี้
เออ แล้วถ้ามัน
ห้ามตั้งแคมป์ใครที่ฝ่าฝืนจะโดน
ฆ่ากันก็แสดงว่า teamer นะ
ลงโทษแล้วก็
เออ
เคลื่อนที่ไปแล้วก็มีเครื่องหมายแดงๆข้างล่าง
แล้วอะไรเนี่ย เซริคอมาไม่ช่าง
พร้อมกับสัญลักษณ์
ผมไม่มีหน้าเบิกเนี่ย
ที่เราเห็นได้ในเกมผีปีศาจต่างๆเอาล่ะผมอาจจะต้องหยิบลูกซองผมจากหอคอยแล้วแหละฮะงานนี้
อะไรเนี่ย เอ้ยมันสแปมเหรอ เอออุ้ยอะไรอ่ะ เออ ผมไม่รู้ว่าผมได้
ยัง
ไม่รู้จะทำอะไร
เจอสเปซอะ
อู้มีคนโหดมา เอาแล้ว คน
7 นาที
ด้านหลัง ตายแน่
ตอนที่ผมกำลังเดินทางไปที่หอคอยผมผ่านความมืดนั้น
ให้บอกอ่ะ
ผมเขย่าความรู้สึก
โอ้ ขอหมดแช่แข็งเออใช่ลืมเฉย
บางอย่าง ห้าม
อะไรช่วยให้หน่อยคุณผู้หญิงเออสวยมาโบกมือกันได้เมื่อกี้
ห้ามมองผมให้คิดเกินเลยไปไม่ได้เลยว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
แล้วไอ้หน้าตาดีมันแปลกๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงช่วยไปเบคอนอย่าเบียดอย่าเบียด เออไม่น่า
เช็คสภาพของนอกมีอะไรแปลกไหมเปล่า
ไอสวิงนี่มัน camper หรือเปล่าอ่ะ
มีไห
ดูเลย
อารวัน
ดูมันแคมป์ดิมันแคมป์แน่นอนเลย
นู่นนี่นั่น ได้ยินเสียงคนอยู่ใต้อยู่ไกลแฮะแต่ถ้าเกิดจะเดินเข้าป่าไปไม่น่าจะถึงนะ
เนี่ยเฝ้าอย่างนี้ อ๋อไม่มันแคมป์เหรอ หรือใช่มันแคมป์หรือมันอาจจะไม่แคมป์นะ
อ้าว
เออดูหน้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวเรา
นี่ในห้องน้ำ
ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ไอ้นี่มา
แล้วเมื่อกี้ผมฉี่ขึ้นมาจากข้างบนทำไมครับ
หวัดดีเออ
อี
อ๋อโอเคไม่เป็นไรหรอกเนาะแล้วโอ้โหมีคนเดินเข้ามาเออมันแคมป์มั้ง
ไม่ได้เขาก็
ไอ้นี่ด็อกเดย์มาช่วยมาไป มีด็อกเดย์มาช่วยแล้วโอเค
ผมจะต้องรายงานให้คอนเนอร์รับทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ด็อกเดย์พระอาทิตย์ด็อกเดย์ไม่ชอบกินไอติมด็อกเดย์ไม่ถูกใจสิ่งนี้เอาไอติมแม่เพื่อนไม่เอาอ่ะ
หอคอยที่
เอาเข้าปากด็อกเดย์เอื้อเรียบร้อยกลายเป็น cat ดอย cat day cat day เมียไป
ชัดเจนนะ
เออเลิก
ฉันแค่กำลังจะทำอาหาร
เล่นมุกเถอะมุก
แต่จะว่าไป
กากกาก
มีอะไรมารายงานอย่างนั้นเหรอ
บอยกอไป เฮ้ยด็อกเดย์ไม่ใช่ว่าโดนแช่แข็งแล้วเหรอหมาแข็ง
ที่ล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เอาหมาไปแช่ตู้เย็นแคทแนปเดี๋ยวช่วย
เออเวเดอร์
แต่ว่า
พวกเขาไม่เคยเรียนรู้เลยใช่ไหมเนี่ย
ให้อภัยได้ไหมอะตอนที่ยิงเออเนี่ยนั่นอะเบคอนเบคอน
หมายความว่าไงทำไมต้องดูขนาดนั้น
เรียบร้อยโดนเรียบอะ โดนเรียบครับ แล้วนี่ใครเชน
ฉันเบื่อไอ้พวกสารเลวนี่แล้ว
แมวแมว ไว้เอาเหมือน
เอ้ย
วิชสองเชียว
ไม่อยากจะเชื่อ
ใครที่ไม่รู้จักก็
มันเกิดขึ้นบ่อยมากพวกป่าตัวแทน
ไม่รู้อะ ดูช่องคนอื่นไป OMG
นี่คือครั้งที่สามของเดือนนี้แล้ว
camper เออใช่ camper แหละ
มีอะไรคุณสังเกตได้ในป่านั่นอีกไหม
ไม่นะ หมาแข็ง หมาแข็งไม่พอ
ร้องอะ
<laughs> เออคือ oh my god ด็อกเดย์สาธุ
เสียงกรีดร้องอย่างนั้นเหรอน่าจะเป็นจิ้งจอกแดงพวกนั้นแหละมั้ง
เอ อเอาอะไรเนี่ย
เสียง
เออคนเดิมไม่เอา
ไม่ต่างจากเสียงผู้หญิงร้อง
ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่า ผมไม่เอาหรอก ไม่มีค่าค่ะคีโม อุ้ย
นี่เป็นเสียงของจิ้งจอกแดงนะครับผมที่เหมือนเสียงผู้หญิงร้องจริง
ผมอะไรอ่ะ อุ้ย ผมทำยังไงดี แคทแนปแคทแนปเห็นเหยียบหัวเฉยเลย เหยียบหัว
ๆ
เออ ไม่มีอะไรหรอก แต่ในแบบในเกมมันก็บอกว่า
เสียงคนร้องแบบ โดน
แบบเหยียบหัวหมดเลย
ค้อนหล่นใส่หัว
เออ
และนี่เป็นเสียงร้องแบบยาว
เรา จะเหยียบหัวทุกคนใน ไม่ว่าในเกมไหนเราก็จะ เหยียบหัวทุกคนนะครับผม innocent 3%แน่นอนได้เป็น innocent
ไม่ต้องร้องเหมือน
โอกาสได้เป็น sheriff ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีบอกโอกาสได้เป็น sheriff แต่ผม
แล้วตำรวจวิ่งเข้ามาในป่าเยอะ
ถนัด sheriff มากกว่านะ
ไม่กล้านะ
มั้งมั้งแหละ
แต่ว่ากลับมาเข้าเกมต่อแล้ว
นะ เออ โอเคด็อกเดย์ขอตามเนี่ยตามเนี่ย
เสียงมันไม่ใช่เสียงจิ้งจอกนะเสียงมันเหมือนกับ
ตาม ดีดีดี
เสียงผู้ชายร้องอะ
ตาม เออ โอเคด็อกเดย์เชื่อใจเนาะ เย้ มีเสียงมีไงล่ะ <laughs> คุณผู้หญิง ไม่ใช่คนเดียวนะ
รู้นะว่านายพูดถึงอะไร
เออวิ่งหนี เอาด็อกเดย์ลงไปข้างล่างเอ้ยอะไร
ว่าฉันได้ข่าวมาจากเจ้าหน้าที่อุทยานหลายคนแล้วว่าแถวนั้น
แคทครับแอดเออช่างช่างช่างเฮ้ย
มักจะเป็นแถวที่คนชอบไปตั้งแคมป์เยอะมากๆเพราะว่าการหายตัวไปของเด็กสามคนนั้น
ไหน ดีเลย เอาเลยครับผมดูเหมือนว่าฝ่ายแคทแนป
หลายอย่าง
ตอนนี้
We tired of playing with you. Today you're gonna die.
ไม่ได้เป็น ฆาตกรแต่เมื่อกี้เห็นคน
Say goodnight.
sheriff เซคันซูเปอร์ฮีโร่12คนที่ขอ trade นี่นะ ปล่อยเราไม่ได้เหรอ เอา
หรือว่า
เอา
มีผีวิญญาณ
ปล่อยเราไม่ได้เหรอ ก็จะ
เข้าใจได้
อ๋อแคทแนปเป็นฆาตกรเหรอ
ผีหลังเกมก็เป็นอย่างนี้แต่ผี
เออ ใช่เหรอ
ในบางครั้ง
แคทแนปเป็นฆาตกรเหรอผมกดกากบาทเร็วเกินไป
ผมก็หวังว่าพวกนั้นคงจะเป็นเรื่องจริงนะ
งือแต่ก็ยังไม่พอใจจ้ะ เออ นี่สรุปมันบอกเหมือน teamer แต่ที่จริงมันไม่ได้ทีมนะ
อย่างน้อยตอนนี้นายก็น่าจะรู้แล้วว่าทำไมมิจะต้องหาคนอยู่ที่หอคอยของนายด่วนที่สุด
เดี๋ยว อะไรอ่ะดูในแชทเนี่ย ดูในแชท
นั่นไม่ค่อยน่าสบายใจเท่าไหร่แฮะ
อ่านในแชทก็พอนะ ฟังใจ เออช่าง
ทำไมท่านบอกว่านายคงไม่เชื่อเกี่ยวกับข่าวลือพวกนั้น
แล้วก็ใจหรือเปล่า ใจหรือเปล่า
ใช่ไหม
มารอบนี้รอบสุดท้ายก็ได้นะครับจุดขึ้น
กูเชื่อ
อีติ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  เบอร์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 เดอเดอเบอร์เดอเดอเบอร์เดอเออช่างช่างช่างมา murderer ก็ murderer อยากได้ sheriff มากกว่า murderer มารอบสุดท้ายก็ได้
ผมจะรีบติดต่อตำรวจไป
อ่ะ เอาแหละ
จัดการเรื่อง
ผมได้มีด
ตอนเช้าเลย
แล้วผมก็เพิร์หยิบมีดขึ้นมา แล้วผมก็ เชียงเยี่ยมเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยเลยมาเน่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 มานี่ ปืนเชียงเออเยี่ยมเลย ปล่อยเรานะ ไม่มีทาง เพราะว่านี่ไม่ใช่แคทแนปแต่นี่คือผม <laughs> เฮ้ยเบคอน เอาปืน